หลังจากญาติเพื่อนฝูงพร้อมด้วยสื่อมวลชนนะคะได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามหาตัวคุณยุ้ยวรธิกาพรหมณะที่หายไปร่วม1เดือนแล้วจนใช้วิธีการค้นหาต่างๆนานาก็ยังไม่พบร่างของคุณยุ้ยล่าสุดนะคะทางทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะร่วมประชุมกันเพื่อหาแนวทางในการค้นหาอีกครั้งไปติดตามได้จากคุณอดิศักดิ์อ้วนศรีทีมข่าวสปริงทันเดอร์ไบค์ค่ะ
ขอบคุณครับคุณมลดีครับ วันนี้นะครับทีมข่าวสปริงทันเดอร์ไบครับก็ยังเกาะติดปฏิบัติการค้นหาน้องยุ้ยอยู่นะครับวันนี้นะครับกลุ่มญาติและเพื่อนๆครับรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับได้มาปรึกษาหารือ ถึงแนวทางในการที่จะค้นหาน้องยุ้ยนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขานะครับว่าเขามีแนวทางและมีประเด็นอะไรที่คืบหน้ามากนะครับ นี่เป็นกลุ่มของทางเพื่อนของ ผู้ สูญหายนะครับแล้วก็จะมีสื่อมวลชนโดยเฉพาะช่อง3ที่เกาะติดกันมาตลอดแล้วก็มีเรื่องจริงผ่านจอนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามความคืบหน้าจากกลุ่มญาติและเพื่อนๆเขาก่อนครับว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างแล้ว การค้นหาล่าสุด เป็นไงบ้างนะครับ การค้นหาล่าสุดดำเนินเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ล่าสุดเพิ่งออกมาเมื่ออาทิตย์ก่อนวันจันทร์นะครับที่ได้ข้อมูลจากพระอาจารย์ให้ไปทำพิธีเพื่อดูน้อง ก่อนถึงแก่งมาลีแล้วก็ไปเข้าไปค้นหาแต่เราก็ไม่เจอครับตอนนี้ก็คือต้องอ้อนวอนสื่อให้ออกข่าวเพื่อให้ใครที่สามารถรู้ข้อมูลน่ะแจ้งเบาะแสมาทางข่าวหรือญาติผู้เสียหายจะได้ข้อมูลได้ละเอียดและอาจจะเข้าไปค้นหาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือเบื้องต้นยังค้นหาอยู่ครับแต่อย่าได้ข้อมูลที่แน่นอนก่อนเพราะว่าเราเข้าไป3ครั้งเนี่ยข้อมูลที่ได้นะคือมันเป็นงมเข็มคือเราไม่รู้ว่าน้องอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับแล้วคนที่พาน้องไปเนี่ยเขาก็ไม่ให้ข้อมูลเลย เราเข้าไปเนี่ยเพื่อจะหารู้ว่าจุดจริงๆน้องอยู่ตรงไหนเพราะในน้ำเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่ว่าน้องจะอยู่เพราะหน่วยซีลเขาการันตีแล้วว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่ในน้ำครับอาจจะอยู่บนบกแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในพื้นที่น้ำโจรหรือเอาศพออกมาแล้วหรือเปล่าเราไม่ทราบแน่ครับ
ครับผมจากการ
เขาไม่ทิ้งหลักฐานให้เราได้เห็นเลยว่าน้องอยู่ตรงไหน รู้แค่ว่าน้องไปล่องแพแล้วหายไปถึงจุดที่เขาบอกว่าตรงนั้นคือน้องหล่นลงไป
แล้ววันนี้มาปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับจะวางแผน
อาจจะวางแผนที่จะเข้าไปค้นหาน้องอีกครั้งหนึ่งโดยที่มี กลุ่มของนักข่าวเข้าไปชุดหนึ่งแล้วก็พวกที่สามารถ รู้ทางไสยศาสตร์คืออาจจะรู้เบื้องต้นว่าน้องอยู่ตรงไหนจะพาท่านคนนี้เข้าไปด้วยเพื่อจะค้นหารายละเอียดที่ให้แคบลงหน่อยหนึ่ง จะได้รู้ว่าน้องอยู่ตรงนั้นจริงหรือเปล่าครับ
ครับผม
แต่ปัญหาของผมเลยนะฮะหลักๆเลยที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ อยู่ตรงที่ว่า ไปทำข่าวมาแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะนำออกอากาศได้ เนื่องจากอาจจะจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีคนโทรเข้ามาทางช่อง แล้วก็มีการข่มขู่เรื่องของการฟ้องร้อง แต่ว่าเนื่องด้วยเพราะว่าเราเป็นสื่อมวลชนจริงๆต้องการคำตอบ แล้วจริงวันนี้ผมจะได้เข้าไปพูดคุย กับบุคคลท่านหนึ่งที่เขา อ้างว่าเขาจะฟ้องทางช่องฟ้องสื่อต่างๆเขานัดผมแล้วนัดที่จะเข้าไปพูดคุยกันตอน 11 โมงแต่ผมปรากฏว่า เวลา 9 โมงเช้าเขาให้ลูกน้องซึ่งเป็นผู้ชาย โทรมาคุยว่ายกเลิกแล้วนะ คือผมก็สงสัยว่าทำไมต้องยกเลิกเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เรามีการพูดคุยกันแล้ว ตกลงเรื่องเวลาเองตกลงว่าโอเคเรามีกติกาถ้าเกิดว่า คุณต่อว่าพวกเราเราเป็นสื่อมวลชนที่ไม่มีจรรยาบรรณว่าเอาภาพไปออกได้ยังไง แต่เนื่องด้วยว่าคือ เนื่องด้วยเพราะเราเชื่อว่าเรามีวิชาชีพเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเราต้องการทำงานที่รอบด้านอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากได้ฝั่งของคุณด้วย แต่ติดต่อไปแล้วไม่ได้เลยพอพูดจะขอสัมภาษณ์ก็ไม่ยอมก็ต่อว่าอย่างเดียว ก็เลยมีการออกกติกากันคือผมต้องการภาพถ่ายที่เขาอ้างว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่บนแพ4 คนนะฮะ เขาบอกเขามีอย่างนั้น แต่พอเราถามไปถามมาเขาบอกว่ามันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องหนึ่งซึ่ง มีคนลบไปด้วยความตกใจ เราก็เลยคุยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะกู้ขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวผมช่วยได้ เขาเลยมาพูดอีกประเด็นหนึ่งว่าเขาเป็นคนชอบถ่ายภาพ แล้วก็บังเอิญว่าเขาได้ถ่ายภาพ คนที่เกิดอุบัติเหตุวันนั้นเนี่ย เจออยู่กลางน้ำเลย โอเคไม่เป็นไรผมเอาตรงนั้นก็ได้ขอได้ภาพตรงนั้นมาเพื่อที่อย่างน้อยมาเป็นการยืนยันเนี่ยว่าอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะตอนนี้หลายหลายคนหรือว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กเองเนี่ยสงสัยว่าตกแพจริงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณเองไม่ยอมมาตอบคำถามเราหรือจะมาตอบว่าเราว่าเรากระหายข่าวหรือเปล่าผมกล้าพูดเลยว่าคือเราไม่ได้กระหายเรื่องของข่าวแต่ตอนนี้ เราเหมือนว่าเราเป็นครอบครัวหนึ่งของญาติไปแล้ว เป็นครอบครัวของเพื่อนๆที่ตามหากันแล้วคือตอนนี้ทำด้วยใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกอากาศนะฮะยังคงทำอยู่ยังคงช่วยเหลือกันอยู่ แล้วก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะที่ว่าสื่อมวลชนเนี่ยมารวมตัวกัน เราไม่ได้คิดถึงเรื่องธุรกิจแต่ว่าเราพยายามค้นหาคำตอบให้กับสังคมให้ได้ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเพราะผมเชื่อว่า คนที่ผมได้พูดคุยเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลไหมก็ถือว่าพอตัวนะฮะเพราะเขาสามารถที่จะเข้าหาข้อมูลต่างๆได้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย การฟ้องสื่อเนี่ยเขาชนะทุกครั้งแล้วไม่มีทางชนะหรอก จะบอกให้ว่าคือไม่ได้กลัวว่าเรื่องการฟ้องร้องนะฮะ แต่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยต้องการความถูกต้องเท่านั้นเอง ปัญหาผมไม่สนใจว่าปัญหาจะเกิดขึ้นยังไงแต่ผมยังคงตามหาอยู่ยังคงช่วยเหลือเพื่อนสื่อมวลชนด้วยกันอยู่แล้วก็จะพยายามค้นหาคำตอบให้ได้เท่านั้นเองฮะ
ก็พยายามจะค้นหาค่ะว่าให้เจอน้องนุ่นเร็วที่สุด จะได้รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นอะไรกันแน่อะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้คือเป้าหมายแรกที่เราจะต้องหาให้เจออะไรเงี้ย ข้อมูลเบาะแสอะไรที่ได้มาก็พยายามจะมาประมวลแล้วก็พูดคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน ถึงว่ามันจะเสี่ยงแต่ว่าก็น่าลองอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าได้ข้อมูลที่มันพอจะเป็นไปได้แล้วประมวลแล้ว ในด้านของไม่ว่าจะไสยศาสตร์หรือข้อมูลทางลับที่ไม่แจ้งว่าเป็นบุคคลใดอะไรเงี้ย ก็ลองเอาประมวลกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแต่ถ้ายังไงมันก็ยากอยู่ ดูแล้วมันก็ยากแต่ว่า ก็ต้องลองเสี่ยงกันดูค่ะ ก็เท่าที่ทางสื่อแล้วก็ญาติพร้อมกันทั้งหมด ก็ช่วยกันจนถึงที่สุดอะค่ะตอนนี้คือเรายังไม่ได้ปักปั๊มว่ามันเป็นฆาตกรรมแต่ว่าส่วนที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ย มันค่อนข้างจะเอียงไปทางนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ทางด้านนี้เราก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะตอนนี้ก็ประสานไปทางภาค 7แล้วที่จะ เข้าไปให้ท่านช่วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้คือมีสายเข้ามาอะไรเงี้ยอ้างว่าเป็นหนึ่งในนั้นว่าพอจะมีข้อมูลว่าน้องยุ้ยยังไม่ตายหรอกอาจจะมีการเรียกเอาเงินประกันออฟโรดหรือเปล่า ก็เป็นอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ออกประสงค์ชื่ออะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือตอนนี้ข้อมูลเข้ามาเยอะแล้วใช่ไหมครับได้หลายด้าน
และ ก็ รวบรวมอะค่ะรวบรวมมา อือฮึ
ก็คือเราจะลงติดตามกันตลอดไปใช่ไหมครับ
ก็เท่าที่จะมีแรงกำลังแล้วค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือความคืบหน้าเกี่ยวกับปฏิบัติการค้นหาน้องยุ้ยนะครับทีมข่าวสปริงนิวก็ยังจะเกาะติดการค้นหาครั้งนี้ตลอดไปครับจนกว่าจะพบร่างของน้องยุ้ยนะครับนี่คือการรายงานของทีมข่าวสปริงทันเดอร์ไบท์ครับ
ขอบคุณคุณอดิศักดิ์นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ทีมข่าว Spring Thunderbyte Spring News แล้วก็รายการสายตรวจ Thunder ยังจะคงติดตามความคืบหน้าของการค้นหาร่างของคุณยุ้ยเนี่ยนะคะ มารายงานเป็นระยะระยะหากมีความคืบหน้าในครั้งต่อไป